สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ชิดๆกันลูกชิดๆกันนะคะ
เรื่องงานเรื่องเงิน
นี่ได้ไหมคะ
เรื่องความ งาน
ผมก้อนหนึ่งมันไปอยู่ในเสื้อเชิ้ต
ละครจะดังไม่ดังผู้จัดเป็นใครดาราเป็นใครตรงนี้ดาราดังๆนะ วัยรุ่น ที่กำลังฮอต
จ้า3 2 1 จ้ายิ้ม3 2 1
ก็ได้ มาทำกิจกรรมกันวัดนาคปรกก็
ขออะไรนะ
ทำกิจกรรมไหว้บวงสรวงหรือ
หนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วหน่อย หนึ่งนิ้วก่อนครับผม
ของานขอการในการทำกิจกรรมดาราหลายๆเรื่องนะโยมนะ
อย่างนี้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  อย่างนี้อย่างนี้โอเค
หลายช่อง
3 2 1
พูดง่ายๆว่าหลายช่องแทบจะทุก
ยิ้มไว้ลูกดีมากเลย
อีกอันหนึ่งอีก
ช่องมาขอ
สวยม
อันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
พร
าก
3 2 1
อย่างช่อง ของพี่หน่องช่อง 3
ค้างไว้นะ
ครับผมดีครับเรียบร้อยครับ
เนี่ยบุพเพสันนิวาสก็มาขอพรที่นี่นะ
ครบไหมคะ
ให้สำเร็จนะ
ครบแล้วต่อไปเดี๋ยวปัระกอบอีกนะคะจะได้เอาคู่
คร บ ครับได้ครับ3 2 1ครับ
ยิ้มค่ะ
สวยๆเลยยิ้มหวานๆ3 2 1 3 2 1 จ้า
ได้ไหมคะพี่บอย
เรียบร้อยครับขอทำท่าน่ารักน่ารักสักใบสักนิดนึง3
เดี๋ยวขอ ค่ะ
2 1 แสงไปแล้วโอเคครับ
แสงกำลังได้ค่ะ
สองใบครับ3 2 1ครับ จ้าเรียบร้อยครับ
แยกค่ะแยก
ครับโอเคครับ one two three เดี๋ยวนะโอเค ใครเปิด follow มา one two three ครับ ดูแสงหน่อยนะลูกนะ3 2 1จ้า3 2 1ครับ
ก็ขอให้
แสงไปแล้วโอเคขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง
คุณโยม
แสงเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป
ผู้ประสานงานคุณฝ้ายนะได้จัด
จ้า
พื้นที่เข้าสู่
โอเค ครับ
ที่ ดวงอาทิตย์เขา
3 2 1จ้า3 2 1จ้า3 2 1
อากาศกำลังนี้กำลังดีโยมแสงกำลังงาม
3 2 1 ครับ
ดารากำลังผ่องใส
ขออีกสองใบครับ 3 2 1 3 2 1 3 2 1 3 2 1
แสงกำลังดี ใครถ่ายรูปกับดาราช่วงนี้ก็กำลังดีงามขึ้นอีกเท่าหนึ่ง
เรียบร้อยครับ 3 2 1ขอเข้าแคบหน่อยนะครับ3 2 1 3 2 1สวยงามครับครับผม ไป
งั้นขอนักแสดงเข้าค่ะพี่ เดี๋ยวพี่ตุ๊กตามาแล้วด้วย ค่ะ นะคะ ชัดมา เอาเลยค่ะ ไม่พอดีเลยเอ็มบอกว่าพอดีเลยถ่ายภาพรวมเอ็มบอกว่าพอดีเป๊ะถ่ายภาพรวมพอดีเลย
ครับผม
ชิดๆกันหน่อยนะคะได้หมดไหมคะพี่
ได้ครับได้ครับโอเค
ชิดๆกันลูกซ้อนๆนิดนึง
ครับผมมองกล้องหลักด้วยนะครับ3 2 1ครับ3 2 1 ดีครับ
สวยงามมากค่ะ อันไหนวิดีโอคะวิดีโอค่ะวิดีโอนะคะวิดีโอมองมาตรงกลางเลยนะคะ นิดนึง ของการค่ะของการค่ะ ชูการชูมือให้เห็น วิดีโอนะคะ เรื่องอะไรคะพูดพร้อมกันหน่อยได้ไหมคะ เพียงชลาเอาพี่ผมจะได้รู้ว่า
เด็กๆพูดเด็กๆพูดอ่ะ
เด็กๆพูดค่ะเรื่องอะไรคะเพียงชลาลัยเย้ เอาโอเคได้ครบไหมคะพี่ได้ครบไหมคะ จะได้ให้พี่ไปพัก
ครับครบครับ
อยากได้ซีนไหนอีกไหมคะพี่ ถ้า
ไม่มี มี
สองซีนนะคะพี่โอพี่เฟิร์ส
เดี๋ยวขยับให้ผมนิดนึงนะครับท่าน
ดีค่ะดีค่ะได้เลยค่ะ
ครับ ทั้งกุ๊กขยับให้ผมหน่อย
อุ้ย
โอเคครับ
แบ่งกันเลยมันขาวมันดำ
ครับมา3 2 1ครับ3 2 1จ้า สวยงาม
อ่ะช็อตสุดท้ายเอาพี่โอพี่เฟิร์สอยู่ตรงกลาง
อ่ะ
เรียนเชิญพี่โอพี่เฟิร์สอยู่ตรงกลางให้หน่อยนึงค่ะ ช็อตสุดท้าย พี่โออยู่ฝั่ง
แล้วก็พี่โอพี่เฟิร์สอยู่ต่อนะคะ
โอเค
เดี๋ยวพี่ตาขอมอบของต่อนะ
พี่โออยู่ฝั่งน้องเออใช่ดูสิกางเกงถูกแบ่งมาหมดแล้วดูกางเกงสิ
ทั้งกุ๊กขยับให้ผมด้านนี้ครับนิดเดียวครับ ขยับครับ
โอเคเลิศ
จ้า
เลิศที่สุด
ครับ ได้ครับ3 2 1 3 2 1ครับ3 2 1เรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะนักแสดง
มอบของ ครับได้ครับ
สวยค่ะช็อตสุดท้ายแล้วเราก็เตรียมตัวบวงสรวงเลยเนาะ
ขออนุญาตนะครับทั้งกุ๊กขยับให้ผมนิดเดียวมาด้านนี้ฮะ
จับพี่โอบก็ได้อ่ะ
ครับจะได้ไม่หล่น backdrop นะครับ ครับ
เดี๋ยวเราเตรียมตัวแล้วเนาะเหลืออีก5 นาที
ครับ 3 2 1จ้า3 2 1สวยงาม3 2 1 3 2 1
พี่ฟงยิ้มลูก
คนที่ไม่ได้ถือของชี้ถือเลขหนึ่งให้ผมหน่อยโอเค3 2 1ครับ3 2 1 3 2 1เรียบร้อยครับ
ขอบคุณนะคะ เชิญเลยค่ะ
เทวดาได้ชื่นชมให้พญานาคได้ชื่นใจ คนหน้าตาดีๆหน้าตางามๆหน้าตาหล่อๆเนี่ยโอ้ยพญานาคก็ชื่นใจโยมนะ วันนี้ได้ เชิญ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเรียนเชิญด้านนี้เลยนะคะเข้าพิธีบวงสรวงก่อนเชิญเลยนะคะ
พ่อหมอท่านพร แถวเขาปีกเขาทะลุ
อาซับหน้าให้น้องๆ
งานบวงสรวงขอพรจากพญานาคหลวงพ่อนาคปรก ใครเกิดปีมะโรงปีหน้าเนี่ยก็ มีปัญหาเรื่องชงเรื่องอะไรมาปรึกษาหลวงพ่อนาคปรกโยมนะ200 ปีเขาแก้ปัญหาเรื่องชงโดยเฉพาะพญานาคมีสองส่วน ส่วนของการทำกิจกรรมเรื่องละครเพียงชลาลัยและ
ระ
การไหว้
รณมนะปิติหาริยัง อากาสินิมิตัง มิสวานะมาเรโสเอหิโสมาเรโร พุทโธโรกวิระ รณมนะปิติหาริยัง อากาสินิมิตัง มิสวานะมาเรโสเอหิโสมาเรโร พุทโธโรกวิระ รณมนะปิติหาริยัง อากาสินิมิตัง มิสวานะมาเรโสเอหิโสมาเรโร โอมสิทธิชัยไกรบวรนาถคือข้าจะขอก้มเกล้าดุษฎียกกรชุลีขึ้นไหว้นบ ในไตรภพอนันต์อันข้าพเจ้าจะขอไหว้คุณพระพุทธเจ้าอันร่ำเลิศในโอคะสงสารอันตะเถระเจ้าพระตนมุนีมหาเถระศรีสัทธาจุลามณีลงกาทีป ทั้งพระเถระบูรพาจารย์แห่งสุวรรณพิงคารและบูรพาจารย์นั้นด้วยใจจำนงอันบวร ข้าพเจ้าจะขอไหว้คุณครูบาอาจารย์ที่ได้สั่งสอนข้าพเจ้าจะขอไหว้คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ที่ได้สั่งสอนข้าพเจ้าจะขอพรอันประสิทธิ์ เทพอันทรงฤทธิ์ที่สถิตอยู่ทั้งผอง10 นิ้วของข้าเรียงเรียบต่างธูปเทียนทองดวงตาทั้งสองคือประทีปพายพันตามถวาย ข้าจะขอบูชาท่านทั้งหลาย ขอจงมาช่วยบริลักษ์พิทักษ์ภัยขอสารพัดเสนียดจังไรจงไกลพ้น ขอให้เป็นมงคลแก่ข้าพเจ้าผู้สร้างประโยชน์ประการหนึ่งโสดข้าพเจ้าขออัญเชิญครูวาจาสิทธิ์ อันมีฤทธิ์มากเข้ามาอยู่กับเมื่อสักครู่ก็เป็นการอัญเชิญเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้มา ประสิทธิอยู่ณบริเวณแห่งนี้ต่อไปจะได้ กับผมจะได้ไหว้ครูเบื้องต้น หลังจากนั้นจะได้บูชาหลวงพ่อนาคปรก เมื่อบูชาหลวงพ่อนาคปรกเสร็จแล้วก็จะได้จุดธูป และมอบให้เราผู้จัดละครและดารานะครับคนละ5 ดอก ได้ถือเพื่ออธิษฐานจิตเป็นเบื้องต้นนะครับตอนนี้จะได้ไหว้ครูเป็นเบื้องต้น แล้ว เราจะได้ ว่านะโมสามจบพร้อมกันนะครับหลังจากนั้นจะได้สวดพุทธคุณธรรมคุณเป็นเบื้องต้น และจะได้ให้ทุกท่านว่าตามกระผมนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโก อาการิโกเอหิปัสสิโก ปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิน หิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะ ลาภยศสรรเสริญ บริวารความศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ใจ ถ้าจิตเรามีสมาธิมีพลังความขลังความศักดิ์สิทธิ์ก็บังเกิดขึ้นได้ ดังนั้นถ้าจิตเรามีสมาธิจิตเราสงบมีพลัง ความปรารถนาที่เรียกว่าเป็นปีของ พญานาค อนันตนาคราชนะก็จะได้ ประสิทธิ์ประสาทให้ทุกท่านที่ มีความเคารพมีความศรัทธาได้ประสบความสำเร็จ ใน ธุรกิจการงานที่ประกอบ ครับ สิ่งเหล่านี้ก็เป็น เรื่องของ ความเชื่อความศรัทธา ถ้าเรามีความศรัทธามีความเชื่อ และมีความตั้งใจ ที่จะทำในสิ่งเรา มีความเชื่อมีความศรัทธา ความสำเร็จ ได้ รอ ถือไว้ก่อนก็ได้ เราแสดงปักธูปให้หมดก่อนก็ได้ เดี๋ยวรอปักธูปก็ได้ วันนี้มี สัญญาณว่า หมดพอดี เดี๋ยวรอ ถือพานอธิษฐานจิตดีๆนะครับแล้วก็ ถ้าพร้อมก็โปรย ใน เครื่องบวงสรวง องค์ เทพเทวาทั้งหลาย
น้องระวังธูปโดนผม พี่ยูครับระวังธูปโดนผมน้อง
โยมไปโปรยพญานาคด้วยนะโยมนะนาคีด้วยนะ แล้ว
ตีอีกได้นะครับตีคล้องไปตีได้ตลอดเลยนะตีเรื่อยๆตีจนกว่าจะโปรย ข้าวตอกดอกไม้ นะเสร็จนะครับ มีชื่อเสียงเกียรติยศ
ใครโยนสูงนี่แสดงว่าจิตใจมั่นคงนะ ถือว่า ธุรกิจสุดยอดเลยนะ ทุนนิยม
ท่านไหนนะครับที่ประสงค์จะเป็นเจ้าภาพ ลูกแก้วพญานาคนะด้านหน้า ลูกแก้วพญานาค ลูกแก้วด้านหน้านี้จะนำไปบรรจุ เป็น กำไลรอบองค์พญานาคนะ เป็นดวงแก้วก็ดีเป็น หินอ่อนก็ดี ท่านจะได้มีกำไลรอบๆองค์พญานาค ครับ ลูกละ500 บาทนะแจ้งความประสงค์ ลงชื่อนามสกุลได้นะครับกับ ท่านพระครูปัญญาพุทธิวิเทศ ได้ แจ้งความประสงค์ได้ว่าจะเป็นเจ้าภาพ ลูกแก้วพญานาคนะครับด้านหน้านี้ พอเราได้บวงสรวงทีเดียวพร้อมกันไปเลย ทั้ง บวงสรวงหลวงพ่อนาคปรกบวงสรวงองค์เทพเทวา วันนี้ก็มี องค์เทพพระพิฆเนศที่เป็นพระพิฆเนศของวัดนาคปรกโดยเฉพาะนะครับ ท่านไหนที่มีความเคารพศรัทธาใน องค์เทพ